ไอ้กับกินฟ้าแข่งคน
ปั่นแล้วเรียบร้อยพี่น้องรอบที่สามเนาะข้าวเหนียวเขาเบิดไปเบิดทงบาทนี้
แล้วเรียบร้อยแล้วเขาเจ้าจ้า
เหลือแต่ข้าวเจ้ายังพันเกี่ยวเนาะ ข้าวเหนียวถือว่าเบิดเนาะ
ได้ลื่นเก้าได้ลื่นเก้าสองสอง
ได้ลื่นเก่าปีแล้วนี่สองสอบพี่น้อง
ลื่นใจใจสิขาดสบายดีพี่น้อง
สรุปได้กำไรสองสอบเนาะข้าวเหนียว
ลื่น เก้าสิบมื้อนี้นะ
เก้าสองสอง
ลื่นเก้าช่องสอบคิดว่าสิบ่
มา
เจ้าผมยังเป็นเศร้า
ซ้ำเก้าปานใด
เดาเดาถืออลีพี่น้องเดาวังเว้นนี่ว่ารถไถคันรถไถสามคันนี่สิได้อันคันละ
เก้า
สิบสอบ
ซ้ำเก้า
ได้สิบสอบอลีพี่น้องคันละสิบสอบ
บ่ใช่น้อยเพราะว่าใครเก้าทางไหนน้อยแถวนี้นะ
ขนขึ้นเล่าบานนี่เขาเฮาหลาย
ข่อยว่าแถวหายาวนะคันคันเฮ็ดชุดคันมันงามนะข่อยว่าได้ร้อยเอาคักๆนะมันกวาดได้ขนาดแถวนะเฮาซีแล้วได้แถวแถว
ปั่น ปั่นรอบแรกนะได้เท่าไรก็ไม่เท่าได้จักสอบก็
ง่ายง่ายเฮ็ดแต่เก่ามันได้ร้อยอยู่
รอบแรกนะแปดสิบ
เก้าได้ร้อยสองฮะ
รอบแรกนะเท่าไรก็
ร้อยสี่สิบ
รอบปั่นรอบแรกนะร้อยสี่สิบ
อืม
รอบที่สองได้สามสิบ
สามสิบ
แล้วก็รอบที่สามนี่เก้าสิบสองสอบพี่น้อง พอดีสองร้อยปลาย
อืม
เกือบสามร้อยเนาะ
แต่มันก็กลัวอยู่ดอกแต่ว่าไล่เอานั่นซื่อๆ
อืม เอาขึ้นเล่าบานนี่แม่เอา
ว่ามันก็ร้อยสี่สิบปลายอยู่ดอกหากแต่ว่าไล่เอาร้อยสี่สิบ
เอาชิไปย่อเข่าบาน
มื้อนี้หิวข้าวเลย
เวลาจะปันน้อย
เนาะแม่น
อีแม่เป็นมือกล้องให้พี่น้อง
แต่ว่ามันก็เต็มอยู่ได้ลงนักสามทางกัน
หามกันแล้วแล้วล่ะรถหนึ่งอันนี้รถที่สอง
โอ้ท้องเต็มขนาดนี้นะ
เอาของสวดชวนแล้วมันเต็มกระสอบอยู่ได้
พอดีพอทอเลอมา
เราเขาท้องเลย
พอทอเลอก็หากระเกี่ยวเขาแล้ว
จ้า
แล้วเรียบร้อยเพื่อเกี่ยวเขา
แล้วเรียบร้อยยังแต่เฮ้อบัดนี้พ่อเฒ่าเลิกอะ
มาบ่ แรงแห้งในความแรง
หามบ่ได้นี่
หามแล้วเนาะ
ข้างในลุงรัก
โอ้ยมาแห้งแล้วนะ
ว่าไง ว่าไงกบเลย
<laughs> แล้วไปจะให้พ้นตกของลุงหลักบ่
ไม่มันจะเสมอกันเนาะ
มันจังบ่แพ้เปรียบกัน
อ้าวเว้า บ่บ่บ่อย่าได้แล้วเฮาไปหมัดคือเก่าบ่บ่
มันแล้วปัญญาเจ้าของคือเก่านะบ่
เออเมื่อเรากับถูกน้ำกันเนี่ยเรา แล้วยังสิได้ค้นเกิมกันอยู่เนาะ
มันพวกข้างในเด้ฝนมาตึกแห้ง
นี่ เบิดแล้วเบิดแล้วฝนนั่น
มาชิมาใหม่วันที่สองผุด
แบบกุปุตุ
ของวันที่สามสิบ แล้วดาวโกโก้คิดว่าคิดไง
ฝนมามือใดก็ไปคล้องมือนั่นแล้ว
คนมาเมื่อไหร่ก็
ปวดอยากไปคลองก็อยากปวดอยากไปคลอง
พอเห็นนั่นหมดแต่ตั้งแฮเมื่อวานเนี่ยเฮ้ยเห็นเขาเอาลงนะจนเต็มเฮือ
ระดับกรมอุตุที่คนห้ามเข้า
พอเห็นเขาเอาลงนะ
เต็มในป่าเขาจะพอร้อยโล
เต็มหมดแถวพื้นเฮือนะแต่หัวจนเฮาทางคือ
อีกประมาณ อีกประมาณสองรถนี่เลยเฮาพากับคนแล้วรถหนึ่งนี้อันนี้รถที่สอง
เขาก็มาไปถ่ายคลิปเด้เขาไปไล่ก่อน
ได้ยังก็
แล้วแล้ว
ป้าจนเต็มเฮือเมื่อวานนี่นะเขาไปอันตึกแฮนะ พอเห็นเขาถ่ายลงเขาเขา
บ่บ่เดี๋ยวมันสิปวด
ทิ่มขึ้นทิ่มขึ้นใจเฮือนะตั้งแต่ถ่ายเฮือจนหอดหัวเฮือ
ฮึบ บ่อยากอยากมาได้ดอกปลาพี่อยากกินตอนไปหา
โอ้ยรุดแล้วตอนนี้
อยากแซ่บ
คอยว่าคอยอ่ะผูกดีอยู่ได้มันแน่
อืม
ตัวนั้นนะมันมัดบ่อยากกันนะ มันเต็มโพด
ทางลง
อืมมันอยากเอาไป
งามพักกระโดดงามในไทยนะ จำปะเพียมแล้ว
จำไป
จำปลาบ่
ผมกินยังค่ะ อย่าไปแช่ไว้ให้มันเน่าจะกินมันสิแซ่บบ่
บ่เป็นตะกินปลากันแสบไปเฮิงนะ
ก็แช่คอย
มันจืดเนาะ
เมื่อคืนนี่ทิมเขาตู้แช่แล้วก็มื้อเช้านี่คอยออกมาใส่ตู้เย็น
จ้างจะเร็วถึงน้ำแข็ง ขี่มันแห้งบ่แซ่บ
เออนั่นแหละพอดีแล้วไปเอามาเฮ็ดกินแล้วเฮ็ดก้อยก็ได้ให้ลุงรักเฮ็ดก้อย
เออลูกหลักก็แซ่บได้ใครกลัวจับ
ก้อยนากะลาเด้อก้อยคุณๆอืม
ก็เรียกก้อยอันบรรณอาจารย์
คันเฮ็ดจ้ำมันสิบ่อิ่ม
ก้อยผงๆว่ะ
อืม
ก้อยแบบบ่มีน้ำเลยนะ
บ่ให้มันจีจีจ้าแน่เฮ้ยเห็นว่าก็
บ่ให้ซ้ำนึ่งแหน่เฮ้ยเห็นว่าพงกุ้นๆมันก็มาสิเป็นเรื่องเลย
เห็ดเห็ดแก้ว
โอ้ยว่ามาน้ำลายแตกเลยเด้
ให้มีน้ำขี่มันใช่จักหน่อยขี้โคมๆมันก็แซ่บแต่ว่า
เออ เอ ย ขี่สิออกเลยยัง
บัวขี่มันก็ครับปรุงเรียบร้อยแล้วก็จังมาเพียนี่ลุงรักนี่ไปมาเพียนั่น
อ่าบ่ใช่ เปียกว่ะ
เหี่ยวเหี่ยเนาะแบกมือ
เปียกมันได้
แบกไปแบกมา
พืชมันเลยเนาะห้องฟ้าตากฝนเจาะตากฝน
ฮะ
เขาก็ ยังร้านยังค่ายเขายังค่าย
เอาเข่าแล้วเล่าหนึ่งบัดนี้เอามาเข่าเล่านี่ ไปเอาอีกบาท
ตัวน้ำเขาในเฮือนไว้ตาก
ประมาณสองหลดพี่น้อง
ยังอีกช่องรถพี่น้องเอ้ย
ข้าวเปียก
เขา
ข้าวเปียก
เขาเปียกหื้ม
ยังสิเบิด
เอาเอาเข่าเพื่อนบัดนี้
ข้าวเปียกหลาย
เอาเข่าเพื่อนเบิดบ่
โอ้ย
เออเขาเงินเขาเงินรถเขา
สามสิบเลย ไว้ตาก
บัดนี้เอาเข่าเพื่อนพี่น้อง
เอาไว้ตาก อย่า
โอ้สิเป็นแท้
โยมก็จริง
ไปไปบนล้านบัดนี้ ไปแม่
ว่า
โอ้กองเพื่อนกองบักใหญ่กองเพื่อนกองขี้แก่มันท่วมห้วยกองขี้แก่มันกะ ข้างในก็เต็มพอ
เขาคนเด้อ
เอาไปก่อน
เดินตามไปเขา ได้แล้วแกครับ ทำงาน กัน อ่ายากนะ มันจะเข้าตัวนี้กับช่วงตัวนั้นแล้ว ว่า ทางจอบครับ กำไรมันจอบ
กูเสียงปั่นในทงในทงนั่นอีกแล้วได้นี่
เหลืออีกหลายสอบเด้ สองสี่หกแปด สิบสองสี่หกแปด
เมียนกันเมียน
ประมาณสามสิบสอง
เอาตัวมันอินที่ขึ้นก่อนลุงรัก
เอาเอาตัวมันกี่นะ
เอาไปแจ็ค
เอาอีกเออ จะไล่คนสอยกัน แหงก่อนไฟป่า ดีกะ คือไปมาตดออกเลยเนาะ
ข้าวเปียก
โอ้ยอย่าลืมอ้ายแล้ว
นักและข้าวเปียก
ท่านชายนี่คือสี หนักน้ำน้ำหนักดีเนาะ
ขายชุบพี่เนาะลุงหลักเนาะ
เอ็นครูไอ้น้ำ
ชุ่มแหงเอาไว้เนาะ
เอา
นี่แบบขายชุ่มแหงก่อน
<laughs>
หนึ่ง
ชุมเปียกกดเอา
จ้องไว้
ตัวเปลี่ยนก็สิเอาคือเหล้าบ่
พอแล้ว
บอกแล้วเขาได้ไหมนี่คือ
เอาไว้ตาก
เอาสอง
หนึ่งสองครับ มาหอดโยนเลยนะ
มันอยากสิแดดเลย
นับเพิ่นนับแล้วเบิดนี้ก่อน
เวง เออ เพื่อนำเลยต้นออก
ปิดก่อนเลยเด้อ สาวสาวเอ็ด มีทางไปอยู่มื้อนี้นะ
นี่
ว่าให้บ่ถึงแน่เนาะคันบ่
คันหมดเชียงที่เด็กๆเดี๋ยวเขาโทรมา
มันนอนรับจังว่าบ่มีทางไป
แม่น
เธอนอนรับก็มีทางไป
โอ้
เธอนอนรับอยู่กับไฟ คืนนี่ก็จะอยากแจ้งบ่ คืนแนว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 
เธอนอนตื่นก็ยังไปก็มี
โอ้โห
ยังอีกรถหนึ่งบ่
อีกรถหนึ่งพี่น้องบัดนี้คนเขาเฮือน
บ่คันว่าบ่มีทางไปเลยซื้อเบียร์ให้กินมื้อนี้
เออ ยังอีกรถหนึ่งพู
ฮะ คนเขาเฮือนบัดนี้
มีทางไปเลยบ่ได้อยากซื้อมันเสียอีกได้
ไป เอาเขาเฮือนได้บาทนี่
คนเข้าเฮือนพี่น้อง
หาแก๊ส
ไปไป
กินก็ไม่ได้อยากกินน้อยอยากกินจะหาแก๊ส
เออนะ
กองเพื่องไอ้ซ้ำภูเขานี่ของเพื่องกะ
ที่ของง่ายเลยขายโลแปดสิบ ผมก็มันคือเอาไว้ ไปก็มีเบิดได้
หนเข้ามาหนเข้ามา ตั้งแต่กับบังมือเจ้าของบ่ได้เบิ่ง
เหลืออีกรถสุดท้ายพี่น้องที่แล้วแล้ว สู้ๆไม่เป็นไรคน พูนคอแข็ง
เอามาแซนเบิดนะ
คอแข็งเล่าขาวคอยาวเล่านอกเพราะ
เอาหัวมาเอาหัวมา
อ้าหัวกับหัว
เอาย่อแล้วไหมล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ย่อกดย่อกด
คอหักไหมออย
มันเป็นได้ คอแข็งอยู่
คอแข็งอยู่สามบ้างเดียว
สามลังยังสบายบ่
ไม่คอแข็งบ่แข็งและสามลังบ่เหี่ยวเนาะ
โอ้ยเขาบอกให้โทรให้รถ มายกไปบ่ต้องยกเขายกออก
เขาว่าอยู่
ยังมายกเขาเฮือนอยู่ หรือเบิ่งหนูกัดว่าสันข้างที่แล้วยกเขาแค่สามมือ หนูกัดกองอยู่
ไอ้ยา
โทรให้รถเขามาเอาแล้วก็แล้ว สวัสดีท่านผู้ชม หลังจากที่ปั้นเขาแล้ว อันนี้ซุ้มมันเปียกซุ้มมันแห้งก็เอาขึ้นเล่า แต่ว่าซุ้มมัน
โอ้สิมาย่อใจหัวบัดนี้
ซุ้มมันเปียกในกาวเขาเฮือนที่เอาไว้ตากพะนะ
กินไม่ได้หนอนก่อน
แต่ว่าขายไปแล้วรอบหนึ่งแปดสิบสองสอบ
เลี้ยงแล้วนะ
แต่รอบนี้ก็รอบที่แล้วมันเป็นข้าวเปียกที่พ้นตกห้ามรอบนั่นเนาะแต่ว่ารอบนี้ก็ข้าวเปียกที่เมื่อวานเนี่ย ข้าวเปียกประมาณสามรถไถ โอ้โหจักกระสอบ มาปั้นแล้วมันก็ยังซุ่มอยู่
ของกินก็ใส่ให้เลยเขาจะเกี่ยวของมานุ้ยชัก
มันได้ตำตีนเนาะ
หลายกระสอบอยู่
เน่ายังเน่ายาก
คันขายเฮาก็บ่ต้องตาก มันก็ได้น้ำหนักอยู่เนาะเพราะว่าถ้าเฮาเก็บไว้กินนี่ มันสิดำเด้พี่น้องมันเป็นข้าวแบบข้าวดำแล้วก็ข้าวมนข้าวหักน่ะเวลาเฮาไปสีอ่ะ เนาะ เพราะว่าข้าวมันมีความชื้นมันบ่แห้ง นอกจากแบบว่าตากให้มันแห้งๆเนี่ยคันอบไว้หลายมื้อแล้วมันก็เสีย แต่มื้อนี้ก็ปั่นข้าวรวมๆแล้วมื้อนี้เป็นรอบสุดท้ายได้เก้าสิบสองสอบ
ขึ้นนั่นแล้ว มัดไหม
ครึ่งเนาะ รอบแรกก็ได้ร้อยห้าสิบรอบที่สองอ่ะได้สามสิบสอบ อันนี้รอบที่สาม เนาะได้เก้าสิบสองสอบรวมหมดทั้งหมดทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบสองสอบ
ขี่มันน่ะต้องเอาไปแช่ไว้เด้อ
อันนี้รวมทั้งเบิดที่ได้แต่ว่า บ่ได้รวมที่เอ่อ เขาเอาเด้เออรวมที่อันทั้งเบิดเนาะแต่ว่าเขาเอาไปก็ประมาณสิบกว่ากระสอบพุ่นค่ารถเขาปั่น เนาะ เพราะว่าค่ารถเขาปั่นนี่เขาเอาร้อยละหก ร้อยสอบต่อหกสอบ เออร้อยร้อยละหกหรือร้อยละเจ็ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ร้อยละหก
ปลาเพี้ยนเด้ตัวน้อยนะเอาให้ป้ามือเฮ็ดชูไม่ง่ายกินนะ
ต่อร้อยละหกสอบ
ทั้งหมดกับสิบกว่ากระสอบผู้ที่เขาเจ้าเอา ค่ารถ เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้ว
พัดป้าจากลาบกับแบ้งให้เล่าขี่มันนะเมินลาบชูไม่ง่ายกิน
อ้าวมีแต่คอแข็งๆบ่
เบิดแล้วบ่นี่
ยังอีกรถหนึ่งครับ
ยังอีกรถหนึ่งข้าวเปียกนะ
แม่
สิเอาเข้าเฮือนสองรถ
มาที่ล้อขับเปียก
หลายคู่หลายคนเห็นได้ข้าวหลายสะอ่อน แต่ว่าอย่าสะเปะสะอ่อนเถอะพี่น้องลงทุนกับบ่แม่นน้อยเด้ ขนาดว่าเกี่ยวบ่ค่อยได้จ้างบ่ได้จ้างเลยแต่ละปีเกี่ยวส่วนใหญ่สิจ้างเฉพาะยามดำนา เนาะ จ้างบางส่วนคันแม่นลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างจ้างทุกสิ่งทุกอย่างก็คือสิบ่ได้กำไร เพราะว่าราคาข้าวก็แค่ กิโลละเก้าบาทครึ่งนี่ อันนี้เอาไว้นี่แล้วหนูลงมาได้บัดนี้ ครั้งที่แล้วก็เอาไว้แค่สามมื้อ หนูกัดกองอยู่กระสอบขาด ครั้งที่แล้วเอามาไว้นี่แล้วก็พากันขาย เนาะ แต่ว่าแต่ละปีก็เหลือเหล้า สองเหล้า ปีหนึ่งก็ได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง สองร้อยกว่ากระสอบเกือบสามร้อย สองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบ ประมาณนี้ เนาะ ปีใดข้าวงามก็ได้หลายอยู่ กว่าสิแล้วนั่นนี่ก็จนค่ำจนมืดแท้จริงนะ ปั่นข้าวตั้งแต่บ่ายสองโมงกว่า อีกอย่างรถมันน้อย มันปั่นเลยช้า ถ้าเป็นรถคันใหญ่นะแป๊บเดียวแล้ว เฟืองข้าวก็เหลือคอกก็สิเอาไว้อยู่ข้างนอก เนาะบ่อัด เอาไว้กินเฮ็ดเฟือง ยังเหลือรถสุดท้าย ถอยหลังมา เมื่อนี้ก็เกี่ยวข้าวตอนเช้าแน่ รอบบ่ายก็ผู้เกี่ยวก็เกี่ยวนำ นี่ ยังเหลือข้าวสิบหกสอบเนาะ มื้อนี้ก็เกี่ยวข้าวนาเจแล แล้วก็ของยายมา แบ่งเป็นสองทีม ยกขึ้นยกขึ้น
ผู้ใดเบิดแฮงเปลี่ยนคู่
ข้าวพ้นตกห้ำกะสีนักแน่ เนาะข้าวเปียก
ตั้งแต่รถไถแล้วแกะรถไถกำเลี้ยวแล้วบ่อยากไปตอนถอยหนักเขา พอดีได้อันคันละสิบสอบเลย
อันนี้เอาไว้ในบ้าน มื้อใดแดดก็สิได้ออกมาเทตาก
อ่ะไปเบิดแฮง
คันขายหลายก็เดี๋ยวสิข้าวบ่พอกินอีกเนาะ เพราะว่าเป็นครอบครัวใหญ่อยู่หลายคน แต่ละปีก็กินบ่เบิดดอกพี่น้องก็ส่วนใหญ่ก็ขายนำ ปีที่แล้วนี่ก็ขายไปร้อยกว่ากระสอบพู้นเด้ ปีหนึ่งก็ขาย ขายร้อยกว่ากระสอบ ปีนี้ขายไปแล้วรอบแรก แปดสิบสองสอบเนาะ ได้เงิน สองหมื่นกว่า เกือบสามหมื่น
อีกรถสุดท้าย
กิโลละเก้าบาทครึ่ง มื้อนี้ตอนปั้นเขาเขาเจ้าก็มาถามซื้อเขาอยู่
เก้าบาทหกบ่
เก้าบาทหกสตางค์ หกสิบสตางค์ เข้าบ้านบ่มีบ่เป็นราคาเด้ แต่ละปีประมาณนี้ เก้าบาทสิบบาทแค่นั้นเนาะ
เบิด
เพราะฉะนั้นได้ข้าวหลายก็อย่าไปสะอ่อนเนาะพี่น้อง ลำพังกินนี่แม่นอยู่มันบ่เบิด แต่ว่าขายก็พอปานนั้น ได้แต่บ่หลายได้พอใช้ เนาะ ขายข้าวปีหนึ่งก็รวมๆก็ประมาณห้าหมื่นนั่นล่ะ รถสุดท้ายแล้ว โจรว่าคำ พอแล้วพอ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 
บุต้นข้าว คนคอแข็งอีกแล้ว เอ้าเห็นว่าอะไร แข็งเข้ามา สามลังบ่เหี่ยวบ่
นี่แหละ
คือเสียงดังตึ๊ดเนาะ
มันบ่เต็มเลยนะ เมื่อไหร่ไปแล้วมาเห็ดกินเด้อลุงละ ข้าวมันซอยขอบเพื่อเด้อ อาบน้ำแล้วละมาเด้อ ผมบ่มีธุรกิจนะ
มาหาเงินอยู่พี่บ่
ขายอีกสู้ขาย
แบกแล้ว
มันหกเฮือน
เอาไว้ให้หนูกินเจ้
โอ้ยกะสบายอยู่เบิ่งในหนูน่ะมันการใช้ไพ่น่ะ
ขนาด ขนาดเอาไว้สามมื้อตอนนั้นหนูยังกัดว่าซั่น
ใช้ไพ่ใช่น่ะกองอยู่
ก็ยังว่าขายไปโลด
มันขา ปะ
อืม
เอามาอ่อยหนูเขามาเฮือนอยู่นี่น่ะ
เนี่ยตอนนั้นอาม่าสามมื้อนะยังกัดเต็มเบิด เอาไว้เฮิงดูนี่ หมดแล้วท่านผู้ชม
โอเค เดี๋ยวสุดท้ายแล้วพี่น้อง
เนาะ
โอเคเนาะ คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศชมนี้เด้อนะพี่น้อง
ขอบคุณทุกกำลังใจรอติดตามตอนต่อไปพี่น้องจ๋าสำหรับหน้าเบ้าหมีปีนี้ก็เรียบแล้วเรียบร้อยเนาะสำหรับ เอ่อข้าวเหนียวยังเหลือข้าวเจ้าหน้าหาให้พรุ่งนี้ก็เกี่ยวข้าวเหมือนเดิม
เฉพาะข้าวเหนียว แม่น
หน้าเจแหล่แล้วหรอบอก
แล้วเรียบร้อย
เออแสดงว่ามื้ออื่นของ
แต่ หน้าพอเทาเลินแม่นทางนั้นก็มีแต่ทาหมัดอย่างเดียวบัดนี้
ลงนาลุงเลิน ไปแล้วท่านผู้ชม
ไปแล้ว สบายดี
ย่อก็บ่อยากขึ้นหรอก
โอ้ยเบิดแห้งอะไปกับบ่ โอ้ย
คอบ่อยากแข็งเอาบาดนี้